ใส่ชุดเดิมนะครับ
ครับ
อ่ะก็ แข่งกันแล้วแหละครับเปิดครึ่งแรก ใน จะ สมบูรณ์เหลือเกินครับแหละลูกนี้เปิดได้ตามช่องได้ดีครับ แล้วประตูครับอัศราวุธเจ็บเลยครับจังหวะนี้ ลูกนี้คืนมาหลังครับให้กับทางด้านผู้ชง ลองยิงยังไม่ชินยังไม่ชินเพิ่งลงสนามแมตช์แรกอยู่ครับ
เรียกว่าไกลครับไม่ ครับ
ผู้ชงลูกนี้บอลกันมาโอ้โห พยายามจะเกลียวนะครับแต่เกี่ยวไม่ถึงครับ อาติราช เป็นระยะ ได้ลุ้นเลยทีเดียวครับลูกนี้ยิงอาจจะมาครับบอลติดโอ้โหยังติดสุรักอีกครับ โอ้เซฟสองครั้งครับแล้วมีผู้เล่นของ ศิษกะพราบนง ตัวนี้เล่นกับอนุชาไปที่ภูดิตธรรมรสลูกนี้แตะเข้าเท้าขวาเปลี่ยนถ่ายมา ยังยึกยักหลอกอยู่นะครับอัศราวุธลูกนี้ไปเสียการของบอลอัมพลได้บอลครับ ไปให้ฮวนคาร์ลอสลูกนี้ลากไปเองฮวนลูกนี้ตกเข้ามาตรงกลางโอ้ยังติด อัศราวุธลูกนี้ไขว้แล้วได้ยิงด้วยเท้าขวาโอ้โหยังติด เป็นติดครับอติราช โอ้ลูกนี้สุรสิทธิ์โอ้ยยิงแบบจิ้มจิ้มครับหวังให้เข้าเสาไกลครับมันออกไปภูดิตไปเสาสองแล้วได้ยิงโอ้มันแป๊กไปหน่อยครับ อืมอติราช คือซ้อมไม่ถึงเดือนแน่นอนแหละ
ครับ
นะครับ อ้าวโดนแย่งนะครับลูกนี้สารัตแล้วโอ้ย ลูกนี้เปิดได้ยิงอ้าวบอลโอ้โดนเท้าของสุรัตน์แล้วไปชนเสาออกภูดิตลูกนี้คืนไกลเลยครับอนุชา ศิษกะให้กับอนุชาลูกนี้เข้าไปตรงกลางโอ้ สุรัตน์ครับต้องปัดไปออกไปก่อนการคลองบอลครับโอ้ย มาได้ครับลูกนี้ลูกนี้เปิดเข้ามาตรงกลางโอ้ดีโก้ครับ มากวางได้ทัน เอกสิทธิ์เหมือนจะเปิดตัดแล้วศิษกะแย่งบอลได้ศิษกะจังหวะนี้ยิงเอง ยังติดแล้วซ้ำเข้าไปโอ้ย ไม่ได้ครับต้องชมสุรัตน์ภูดิต ยกให้กับศิษกะ บอลลง เดี๋ยวเราต้องต้องตั้งใหม่หรือเปล่าครับอ่ะมาที่ภูดิตธรรมรส ลูกนี้ให้กับศิษกะแล้วตอกส้นแล้วยิงโอ้เป็นสุรัตน์อีกครั้งหนึ่งครับ ยังปิดมุมได้ดีครับนี่อุตส่าห์ยิงเสยสามเหลี่ยมบนนะครับก็ยังปัดได้ซ้ายครับ อ้าวยังแย่งได้โอ้แล้วมันโล่งๆครับนพรุษยังไงจ่าย โอ้ไม่ยิงครับโอ้ต้องขอบคุณน้ำใจเลยครับธนากรใจเวช
โอ้โฮ
ก็จะทำให้เจ็บเหมือนกันครับ เจ็บกันง่าย เอ้าลูกนี้ตัดได้ดีครับยิงโอ้ข้ามคานไปเอง โอ้ด้วยศิษกะนี่จ่ายได้ดีแล้วนะครับมาสิครับศิษกะลูกนี้เปิดเข้าตรงกลางเอ้ายิงยังไงครับโอ้ยิง
ยิงไปก็
ยิงไปข้ามคาน ศิษกะเบิ้ลยาวลูกนี้ตกเข้ามาตรงกลางแล้วได้มงโอ้ย อืมอัศราวุธแจ้งโค้ชครับ
สองพันยี่สิบ นะครับนี่ครับเป็นจังหวะสวนกลับมาเลยครับโอ้โหแล้ว ยิงไม่จับเลยนะครับ สวนเข้าไปครับ จะยิงด้วยขวาอยู่แล้วครับโอ้โหหลุดไป
นพรุษ ให้กับพวนลูกนี้เข้าเท้าซ้ายแล้วยิงโอ้ยลอดขาของอัศราวุธแจ้งโค้ชเข้าไปครับแล้วก็เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ลูกนี้สุสิทธิ์โอ้ธนาทิพย์แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้ไม่ได้ครับอติราชบอลยังอยู่ที่สุสิทธิ์จะไปเองลูกนี้สุสิทธิ์เปิดได้ไหมเปิดเข้ามาก็สุรสิทธิ์ลูกนี้ยิงโอ้ก็ไม่เข้ากรอบอีกครับ แสนชัยโอ้พยายามจะ ยิงให้มันเบียดเสานะครับแต่ว่าไม่ผ่าน อติราช อติราชไกวได้ดี บอลไปตรงกลางแล้วยิงไปประตูครับโอ้ยอติราชสิทธิศักดิ์ครับ ไล่มาจนได้ครับหนึ่งประตูต่อสอง
เป็นประตูแรก
ธนาทิพย์ โอ้ย ไม่ได้ครับ โอ้ลูกนี้อัดเต็มข้อเต็มแรงครับแต่บอลข้ามคานไป